เอา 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 ครับ โอ้ งาม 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 งามครับตัวนี้ สาม สอง หนึ่ง ไป โอ้ สวัสดีครับ พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้น้าศักดิ์กะพามาสวนคือเก่าแล้วครับ มื้อนี้อากาศกะมืดฟ้ามัวดินมาเลยครับพี่น้อง ฝนมื้อเช้ามื้อคืนนี่กะตกครับ ผักพอซุ่มเขานาปังครับ ผักในสวนนี่ครับ นี่ครับ ป่าบะเขือครับ เก็บมื้อสองมื้อสามมื้อเก็บเทื่อนึงครับพี่น้อง พริกปีเฮานี่ครับ กำลังจ่อดอกจ่อหน่วยน่ะเนาะ หน่วยก็เริ่มเป็นแล้ว อีกบ่พออาทิตย์ที่สิได้เก็บนี่ ก็ปลูกไว้ประมาณเป็น 100 หลุมอยู่ครับนี่ แถวละ 15 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 แถวละ 15 หลุม มีเจ็ดแถว ก็สิเป็น 100 ขึ้นพี่น้อง บักเขือก็ประมาณ โอ้ เกือบ 100 คือกันแหละครับนี่ 60-70 หลุม ก็เก็บได้หลายหลายมื้อแล้วแหละพี่น้อง ก็สิพามาเบิ่งสวนน้อยๆครับ เพราะเกษตรเฮาก็มาอยู่บ้านก็ได้ปลูกหั้นปลูกนี่ ขายได้มื้อ 100 200 บางมื้อก็บ่ได้ขายครับ ก็เฮ็ดพอแฮงเจ้าของนี่แหละครับ บ่ได้เฮ็ดใหญ่เฮ็ดหยัง บ่ได้เฮ็ดหลาย ก็เก็บไปได้ห้าหกหลุมแล้วครับนี่ หน่วยมะเขือครับ หน่วยงามอยู่เด้พี่น้องนี่ ขายบ่แพงดอกพี่น้อง โลละ 20 บาท นี่ครับ บางพี่บางน้องมาเล่นสวนกะเก็บให้เพิ่นกินไปซื่อๆเด้อครับ เพิ่นมาเล่นนำ มาเบิ่งสวนเบิ่งหยังกะ ญาติพี่น้องนี่แหละครับ เพิ่นกะมาเล่นมาหยัง บางคนเพิ่นกะมาเล่นนำกะมีหยังให้เพิ่นเก็บไปนะครับ บักถั่วบักเขือกะเก็บให้ไปกินซื่อๆนะครับ มันบ่ได้ขายไปตลอด พี่น้องเฮากะจำว่าให้ไปกินซื่อแหละครับ ขายก็มี ส่วนขายส่วนให้ซื่อๆก็มีครับ ต้นนี้เป็นจั่งใดเนาะ นี่ เขาบอกว่าให้เบิ่งตามัน หมองขวัญมันที่ห่างๆครับให้เก็บนี่ ตัวนี้มะเขือพันธุ์นี่ครับ เก็บได้นี่ นี่ครับ มันจะออกทรงยาวๆน้อยๆก็หลายอยู่พี่น้อง ซักสิหาเลือกเก็บอันนี้ครับ นี่หน่อยนึงครับ มันเป็นทรงมะเขือทรงนี้ครับ โอ้ แน่น นี่ครับ เปิดเบิ่งดีๆพี่น้อง มะเขือมันดีๆคักเด้ ส่ำใดส่ำหนึ่งบ่พอเลยพี่น้องนี่ครับ เก็บได้แล้วพี่น้องนี่ เอ้ย ใผอยากกินก็แวะมาเด้อ อยู่ไกลอยู่ไกลครับ นี่ครับ หัวบักใหญ่ครับ นี่ครับ โอ้ ใหญ่กว่าไข่ไก่เบอร์ 0 ผมได้พี่น้องนี่ ต้นนี้เบิ่งรอบหนึ่งสองรอบแล้ว ยังหลงเหลืออยู่ ว่าแต่เบิดแล้ว นี่แหละ พอเก็บแล้วพี่น้องนี่ เก็บได้นี่ ก็สิบ่เก็บหน่อยๆแฮงครับ เอาไว้ครับ มื้อสองมื้อก็มาเก็บใหม่ คันเก็บหน่อยหน่อยๆแฮงก็เบาครับ บ่ได้กิโล เปิดหาครับ เปิดหาเอา ครับ ตัวนี้ก็พอเก็บแล้วครับ นี่มะเขือรุ่นนี้ครับ มันเป็นบางสายพันธุ์ครับนี่ มันปลูกหลายแบบ บ่ได้ว่าพันธุ์มันเกิดมาในหนานผักหรือว่าหยังก็เอามาปลูกเลยพี่น้อง นี่ครับ ประมาณไข่ไก่เบอร์ 2 นี่ก็เก็บแล้ว โอ้ พี้หน่วยหนึ่งครับนี่ อยู่ดินๆ พี้ เห็นบ่ แก่บ่ล่ะนี่ โอ้ นี่ครับ นี่ครับ ใบเหลืองๆ สิหลีออกเลยครับ น้าศักดิ์บ่จ่งไว้ดอกครับ มันทำให้ไปเลี้ยงหน่วยบ่สมบูรณ์ ไปไหนเบิดผลประโยชน์ก็แกะออกเลย เด็ดออก แต่งไปนำครับ เก็บก็แต่งสาวมันไปนำเรื่อยๆ เด็ดดีใบที่มันเหลืองๆ ออกไปเลยพี่น้อง โอ้ หน่วยนี่บักใหญ่ พี่น้อง เห็นบ่ครับนี่ โอ้ นี่ครับ เกือบแก่แล้วบ่นี่ หากบ่แก่ดอก ให้พี่น้องเก็บไปก่อนเด้อครับเดี๋ยว ให้เบิ่งอีกทีหนึง มันกำลังดกพี่น้องกำลังเป็นดอกครับ นี่ครับ ตอนนี้เก็บได้พี่น้อง นี่นิดนึงครับ นี่ครับ เปิดหาดีๆครับมีเมืองเนืองพี่น้องเอ้ยลูกนี่นะ เมืองเนี่ย ขอถ่ายรูปไว้กันเด้อ นี่หนึ่งครับนี่สองหน่วยครับ โอ้ยหน่วยหน่อยเก็บถือหน่วยหน่อย นี่หน่วยหนึ่งครับ ครับต้นนี้ผมนี่ก็ได้เก็บหลายหน่วยอยู่พี่น้องนี่ พอเก็บทั้งนั้นแหละครับนี่เห็นบ่ นี่ครับ นี่ก็แมนครับพี่น้อง ผลครับข้างในก็แมนครับผลหลายหน่วยอยู่พี่น้อง เป็น10ผลเลยครับผมนี่ครับต้นนี้ ครับพี่น้องเก็บน้ำกันเลย แน่น เหนียว เก็บกับพยายามอย่าให้มันขาดมัน หลีเด้อพี่น้องนี่ ค่อยๆดึงแห้งกะอย่ามันงาหัก เก็บมือหนึ่งมือหนึ่งจับกล่อง โอ้ย เก็บคนเดียวถ่ายคนเดียวแหละพี่น้องเอ้ย นี่ครับ นี่ก็พ่อเก็บนะครับ โอ้ยบ่แม่นตัวนี้เก็บถือใบ อ่ะ นี่ครับนิดนึง อีกนิดนึงครับพี่น้อง พุ่น ดีดีคัก นี่ใบยังสีเละออกครับพี่น้องใบมันติดดินนี่ เดี๋ยวมีสิมีแมงมีศัตรูขึ้นมา ผมนี่ได้หลายหน่วยจ้ะพี่น้องนี่ครับหน่วยบักใหญ่ นี่ครับ เห็นบ่พี่น้อง พุ่น เอ้ย นี่ครับ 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 เกือบเครื่องคู่แล้วพี่น้อง นี่เลย ปล่อยไปก่อน มาอีกมุมหนึ่งไปยังไงครับนี่ โอ้ว่าเก็บละเก็บรถ เปิดหาเอา โอ้เก่งนี่ว่าถ้าสิรอดพี่น้อง มันนั่นนะซักมา หดถึงมาหยังดอกมันลิครับเอาเสือกมัดไว้กะ บ่อยู่ ใต้คือเก่าพี่น้อง ใต้กะปล่อยมันให้มันเต็งมาไหม มันแตกก็ไหมกันเลยครับ มัดไว้กับว่าเสื่อมให้กันเลยโอ้นี่ครับ ดึงออกไปเลย นี่ครับตัวนี้นี่ครับโอ้หน่วยใหญ่เติบอยู่พี่น้อง สำไกลๆเลยใหญ่กว่าไกลๆเบอร์โซนหมดเลยครับนี่ พี่หน่อยนึงพี่น้องโอ้ยจังเลยนี่ เออ เออ นี่ครับ โอ้ เบิ่งฟ้ามือกันอาสากับบักเขือครับ ตำๆพี่หน่อยนึง นี่ครับ ตัวนี้ครับเพราะว่าเก็บพี่น้องนี่ นี่สองหน่วย ปล่อยไว้ก่อน สองหน่วยสองหน่วยสองหน่วยนี่สองหน่วยใหญ่ เมืองภูมินี่พี่น้องปาดพี่น้องเอ้ยเอ้ย เอาเก็บพี่น้อง เออ พี่หน่วยหนึงครับ นี่ อีกหน่วยหนึงพี่น้องเออพี่ เออ อย่ามันหลีครับ โอ้ นี่พวกเก็บแล้ว นี่ คน เฮ้ยนี่ ว่าธรรมดาเลย พี่น้อง น้าศักดิ์ฉีดยาฮอร์โมนนำแหละครับ มันก็เลยดกแน่ เป็นดอกหน่วยใหญ่เร็ว เพิ่นอีก กระป๋องเป็นขวดสีเหลืองๆ ครับ กับสีแดงๆ ครับ สองอย่าง ผสมกันฉีดตอนเช้า ห้ามเกิน 8 โมงครับ มื้อนี้ว่าสิฉีดแล้วพี่น้อง แต่ว่าฝนตกก็เลยบ่ได้ฉีด ฉีดฮอร์โมน น้องเก็บบ่ทันเบิดอยู่พี่น้อง นี่เต็มคุแล้ว นี่ได้อยู่หลายต้นอยู่พี่น้อง เก็บไปหา เก็บไปเรื่อยพี่น้อง ต้นนี้ก็พูน ห้าหกหน่วยแล้วครับ นี่ต้นเดียว นี่ครับ ต้นนี้ครับ พอมีอยู่พี่น้องนี่ นี่ครับ โอ้ พี่ ค่อยๆ เปิดหาพี่น้อง เดี๋ยวให้น้าศักดิ์เก็บให้มันแล้วเด้อครับ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนเก็บแล้วอีกทีหนึ่งพี่น้อง
ศักดิ์ออยเพิ่น
น้องครับ นี่ เก็บได้ละ ฮอดบ้านแล้วครับนี่ คุหนึ่ง สนใจทักมาเลยเด้อพี่น้อง เขือ คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้นะครับ เก็บบักเขือครับ เนี่ย โลละ 20 บาท พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม